เดี๋ยวดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ราคาไหลนะครับ ราคาไหลเป็นโจ๊กเลยนะฮะ เพราะอะไรครับ ผมเตือนแล้วว่า ADX เป็นเครื่องบอกความแรงของเทรนด์ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงลงแรงๆแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าเทคนิคนี้เรากำลังหาจุดกลับตัวนะครับ เพื่อทำกำไร เพราะฉะนั้นระบบที่ถนัดในช่วง Swing trade นะครับ จะแพ้ช่วงมีเทรนด์ที่เราเทรดเนี่ยครับเป็นช่วง Swing trade เป็นระบบ Swing trade นะครับ ช่วงมีเทรนด์นะครับเราก็จะงดเทรด งดเทรดได้ด้วยอะไรครับ ใช้ ADX เนี่ยแหละครับในการกรองว่าช่วงนี้มันมีเทรนด์เพราะฉะนั้นเราจะไม่เทรดเห็นปะถ้าเกิดว่าเราเทรดไปนะครับโดยไม่ใช้ adx filter ตามที่ผมสอนรับรองพังแน่นอนนะครับโดน stop loss หรือลากยาวเลย แล้วถ้าใครไม่มี SL ด้วยนะครับรับรองพอร์ตแตกแน่นอน แต่ถ้าใช้ adx filter นะครับในคลิปนี้ตามที่ผมสอนปัญหานี้จะไม่เกิดหรือเกิดก็น้อยมากๆนะครับได้ stat ได้ผลกำไรตามที่ทำการ test ตอนช่วงต้นคลิปเลย ถ้าคุณกำลังมองหากลยุทธ์การเทรด Forex ที่ง่ายและทรงพลังและชอบการเทรดที่เป็นระบบ วันนี้ผมมีระบบทีเด็ดมาแนะนำเช่นเคย โดยระบบวันนี้ผมจะใช้เพียงแค่ Bollinger Bands Combo กับตัว ADX ซึ่งจากผลการทดสอบสามารถทำกำไรทะลุ 600% ในช่วงปี 2023 จนถึงปี 2025 ได้อย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนเดิมคือเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เราลองมาดูสถิติ 2 ปีย้อนหลังเต็มๆของระบบนี้กัน แล้วค่อยกลับมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน EP ถัดไป หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง LINE @sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go 2 ปีเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องแจ้งก่อนว่าผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของคู่เงิน EU Time Frame 4 ชั่วโมง บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker ที่มี FCA License ใบอนุญาต Tier 1 อันดับ 1 ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินต้นที่เพื่อนๆฝากเข้าไปนะครับ หรือว่าการฝากถอนรับรองทุกอย่างมีความโปร่งใสที่สุดอย่างแน่นอนนะฮะ อีกทั้งยังมีค่า spread บวกคอมมิชชั่นต่ำมากๆด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Tickmill Broker พอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่เช่นเดียวกัน ปี 2023 จนถึงปี 2025 นะครับ Equity Curve ขึ้นชันชันแบบนี้อีกแล้วนะครับ Style Sharingtrade School ผมใช้ Risk per Trade อยู่ที่ 5% RR อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ Win Rate อยู่ที่ 66.67% กำไรไปทั้งหมด 610%นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆฝากที่หมื่นเหรียญนะครับ ครบ 2 ปีเทรดตามนี้ Risk 5%ได้กำไรเพิ่มอีก 61,000 เหรียญ Total Trade ทั้งหมด 63 ครั้ง ชนะ 42 แพ้ 21 ครั้งนะครับ Profit Factor อยู่ที่ 3 Maximum Drawdown จะสังเกตว่าอยู่ที่เพียงแค่ 9.75 ต่ำมากๆนะครับ ยังไม่ถึง 10%เลยนะ เพราะฉะนั้นระบบนี้ก็ถือได้ว่าเป็นระบบที่มีความเสี่ยงต่ำแต่สามารถ turn กำไรได้สูงมากๆนะครับ ใครที่จะนำไปใช้ทำบอทหรือว่าสอบกองทุนนะ หรือว่าเทรดมือเองก็ตาม ผม recommend แนะนำสุดๆ สุดชีวิตเลยนะครับสำหรับระบบนี้นะฮะ ADX บวก Bollinger Bands ส่วนวิธีการเทรดการเซตหน้าจอจะทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวลองไปชมกันต่อได้เลย วันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับเทรดเดอร์ที่เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker อยู่แล้ว หรือกำลังตัดสินใจเปิดบัญชี sharingtrade School ร่วมมือกับ Tickmill Broker เปิดตัวห้องสัญญาณการเทรดคุณภาพ Ai Master Signal ที่คุณจะได้ใช้งานฟรี ส่งสัญญาณการเทรดแบบ Real Time ครอบคลุมทั้งตลาดทองคำและ Forex ใช้ AI เวอร์ชันใหม่ล่าสุดผ่านการทดสอบตลาดจริงมากกว่า 5 ปีสร้างกำไรรวมกว่า 1,000%วิธีการเข้าร่วมนั้นง่ายมากๆ เพียงเพื่อนๆเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ใต้คลิปทำการฝากเงิน 700 เหรียญกรอกแบบฟอร์มเข้าห้อง Signal หลังจากนั้นรอทีมงานตรวจสอบและคุณจะได้รับเชิญเข้าห้องทันที อย่ารอช้านะครับ โอกาสทองแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ Ai Master Signal ตัวช่วยเทรดแห่งอนาคตที่คุณเข้าถึงได้ฟรี มาถึงการเซตค่านะครับ ตัวแรกที่ผมจะใช้คือตัว Bollinger Bands นะครับ เพื่อนๆเซตค่าตามผมได้เลยนะ Period ให้ใช้ 20 นะครับ ที่เหลือเหมือนเดิมไม่ต้องไปปรับอะไร ส่วนในเรื่องของตัว Bollinger Bands นะครับ มันก็จะมี band บน band กลาง แล้วก็ band ล่างนะครับ จะสังเกตว่าตามภาพนะครับใน EP นี้จะไม่มี band กลางนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้แค่ band บนและ band ล่างเท่านั้นเองนะสำหรับ Bollinger Bands ส่วนตัวที่2นะครับก็คือตัว ADX ใครที่ไม่รู้จักนะครับ ลองไป search ดูก็ได้ชื่อเต็มมันคือ Average Directional Movement Index นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นต้องแจ้งเร็วๆก่อนนะครับว่า ADX เนี่ยมันคือเครื่องบอกความแรงของแนวโน้มนะครับของเทรนด์นั่นเองนะไว้ง่ายก็คือเหมือนการกดคันเร่งนะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าเทรนด์ลงแรงๆแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่า ADX ก็จะมีทิศทางเพิ่มขึ้นเหมือนมันวัดความแรงนะครับ ไม่ได้วัดทิศทางต้องแจ้งแบบนี้ก่อน ตรงนี้ช็อตเนี้ยลงแรงๆ เพื่อนๆสังเกตไหม ADX นะครับมันจะมีค่าแต่0ถึง100 ตรงนี้มันก็เหมือนคนเหยียบคันเร่งขึ้นไปนะครับ ADX ก็จะพุ่งทะยานไปนะครับสูงสุดเลย แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะครับมีการขึ้นแบบแรงๆบ้าง ขึ้นปื๊ดเนี่ยครับมีเทรนด์แรงๆแบบนี้ ADX นะครับก็จะวิ่งขึ้นหรือว่ามีสกอร์เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนลองดูสกอร์ตรงนี้นะ เนี่ยนะครับก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยครับ31 37 38 40นะฮะ43 44 45 46เห็นไหมฮะตามเทรนด์ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะครับที่มีช่วงของแบบ sideway เพื่อนๆมองออกเนาะว่ามันเป็นกรอบ sideway นะครับตรงนี้ก็เห็นว่า ADX นะครับก็จะมีค่าเลยครับต่ำลงเรื่อยๆนะครับ16 15 13 14 12 เห็นปะเนี่ยใช้ในการคัดเลือกนะครับดูว่าตรงไหนเนี่ยมันมีเทรนด์หรือว่าตรงไหนเป็นช่วง sideway ได้อย่างดีมากๆนะครับสำหรับตัว ADX นะฮะอย่างเงี้ยขึ้นแรงๆเห็นปะ ADX ก็ขึ้นตามแต่ถ้าช่วงไหนเป็น sideway นะครับ ADX ก็จะลดลงลดลงลดลงนะครับก็คือเหมือนกับ ไม่มีคนเหยียบคันเร่งรถยนต์ก็ได้นะครับ หรือว่าเทรนด์นั้นหมดแรงไม่มีแรง ADX ก็จะมีค่าลดลงนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีการใช้นะครับที่มาที่ไปของตัว ADX หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับ ใครยังไม่เข้าใจลอง search เพิ่มเติมใน YouTube ได้เลยนะครับ ผมว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ ได้อธิบายไว้อย่างดีนะครับ แล้วก็ละเอียดด้วยนะสำหรับตัว ADX นะครับของเราขออนุญาตเพียงแค่เซตค่าก่อนแล้วกันนะครับ ADX ผมใช้ค่า period ปกติเลยก็คือ ADX 14 นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมจะมีเส้นแบ่งนะก็คือเส้น 30 เป็น level set ตรงนี้ มันมีไว้ทำไมนะครับ ก็มีไว้บ่งบอกว่าเทรนด์นี้มันแรงหรือยังนะครับอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ sideway ใช่ไหมครับ ก็คือถ้า ADX ต่ำกว่า 30 ตรงนี้ผมจะมองว่าเป็น sideway แต่ถ้าเกิดว่า ADX นะครับเนี่ยช่วงเทรนด์ลงแรงๆแบบนี้นะครับ ADX ขึ้นทะลุนะฮะ30 ผมก็ถือว่าช่วงนี้มันมีเทรนด์ละ ตรงนี้ก็คือใช้เกณฑ์ก็คือ 30 นั่นเองนะครับในการแบ่งเทรนด์นะครับว่ามันเป็นช่วงเทรนด์ขึ้นหรือลงที่แรงหรือเป็นช่วง sideway นั่นเองเดี๋ยวลองไปดูวิธีการเทรดขาขึ้นกันต่อครับกฎการเข้าง่ายๆนะครับ 4 ข้อที่จะทำให้คุณได้กำไร 600% นะครับ เหมือนที่ผมทำการทดสอบให้ดูในช่วงต้นคลิปมาแล้วนะ ลองมาดูนะครับ จดได้จดนะครับจำได้จำนะฮะ แต่อย่าจำผิดละกันนะ ไปเลยครับ step ที่ 1ผมจะทำให้ดูในตัวอย่างขาขึ้นก่อนนะครับ อย่างแรกก็คือผมจะรอให้มีแท่งเทียนนะครับมาเบรกตัว bollinger bands ล่างนั่นเองนะครับ ตรงนี้พื้นฐานมากๆ คำว่าเบรกในที่นี้นะครับ ไม่ได้มาแค่แตะนะครับ จะต้องมาปิดได้ต่ำกว่าด้วยนะ แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ เพื่อจะเห็นว่ามันเข้าสู่step ที่ 1 เรียบร้อยแล้วก็คือมีการเบรกนะครับ เบรกนี้จะต้องมีการปิดได้ต่ำกว่า bollinger band ล่างด้วยนะ อันนี้คือ step ที่ 1 ง่ายมากๆ ผมว่าเพื่อนๆทำตามได้แน่นอน step ที่2นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คในเรื่องของ ADX filter นะครับ คือผมต้องการให้ ADX นั้นต่ำกว่า 30 นะครับ ในแท่งที่มีการเบรกเพื่อนๆมองดูนะครับ ADX อยู่ตรงนี้ จะสังเกตว่า ADX ของแท่งนี้อยู่ที่ 26.2 เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ฟิลเตอร์ผ่าน เดี๋ยวจะบอกให้ด้วยนะครับว่าทำไมถึงต้องให้ ADX มันต่ำกว่า 30 นะครับเดี๋ยวจะบอกแล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ดูจนจบนะ ถ้าเกิดว่าดูไม่จบเนี่ยพลาดถือว่าพลาดนะครับ step ที่ 3 ถัดมานะครับ ผมจะรอให้มีแท่งเทียนที่ปิดได้สูงกว่า bollinger band ล่าง หรือว่าแท่งที่มันมีความเป็น bullish candle นะครับ มีแรงซื้อกลับนั่นเอง พอมีแรงซื้อกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็คาดหวังว่าราคานั้นจะวิ่งขึ้นนั่นเองใน step ถัดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ step ที่ 3 step ถัดมานะครับคือ step ที่ 4 ให้เพื่อนๆสามารถเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ โดยเข้าที่ราคาปิดของแท่ง bullish candle นะ แล้วก็ stop loss ครับวางไว้ที่ swing low ด้านล่าง RR 1.5 เท่าเหมือนเดิม ตั้งเผื่อไว้เลยครับ 1.55 ปราดเดียวนะครับ ราคาก็วิ่งขึ้นไป TP เรียบร้อยอันนี้ทันอยู่นะ ง่ายไหม ง่ายนะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเรามาดูนะว่าเบรกด้านบนหรือว่าเบรกด้านล่างนะครับ ดูตัวอย่างให้เยอะนะครับ เพื่อจะได้มีความเข้าใจมากขึ้น ตรงนี้จะเห็นว่ามันมีการเบรกด้านล่างนะครับ แล้วก็ ADX ก็เป็นไงฮะ ต่ำกว่าเลยครับ ต่ำกว่า 30 นะครับ 30 คือเส้นตรงกลางสีขาวตรงนี้นะฮะ จะสังเกตว่ามันต่ำกว่าด้วยนะครับ แสดงว่าอยู่เราเทรดในช่วง sideway ถัดไปนะครับ รอแท่งเขียวนะครับที่มีการซื้อกลับแล้วก็ปิดได้สูงกว่าตัว lower band นะครับ หรือว่า bollinger band ล่างนั่นเอง ตรงนี้ยังนะครับ ปิดได้ต่ำตรงนี้ปิดได้สูงละพอจะปิดได้สูงนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าออเดอร์นะครับ เหมือนเดิมก็คือเปิด buy แล้วก็ SL วางไว้ที่ swing low นะฮะเผื่อ buffer เล็กน้อยนะครับ RR อยู่ที่ 1.5 เท่า TP ไปนะครับ ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะ ทุกระบบต้องมีจุดอ่อนนะครับ แต่ผมจะสอนให้เพื่อนๆลบจุดอ่อนหรือว่าปิดจุดอ่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยการใช้ตัว adx filter ที่ได้สอนไปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ adx filter อย่างที่ผมสอนไป จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันมีการเบรกนะครับตัว bollinger band ล่างนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำการใส่ในตรงนี้นะครับ มันมีการเบรก bollinger band ล่าง ถ้าเพื่อนๆเปิด buy ไปนะครับ เพราะว่าแท่งนี้มันปิดได้สูงกว่าตัว lower band ถูกไหมฮะ ปิดสูงกว่า แล้วเข้าตามระบบเลยนะครับ stop loss วางไว้ที่ตัวอะไรครับ swing low ด้านล่างนะครับ RR ตั้งไว้ 1.5 เท่านะครับ ตั้งไว้เท่ๆแบบนี้แหละ เดี๋ยวดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ราคาไหลนะครับ ราคาไหลเป็นโจ๊กเลยนะฮะ เพราะอะไรครับ ผมเตือนแล้วว่า ADX เป็นเครื่องบอกความแรงของเทรนด์ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นช่วงลงแรงๆแบบนี้ อย่าลืมนะครับว่าเทคนิคนี้เรากำลังหาจุดกลับตัวนะครับ เพื่อทำกำไร เพราะฉะนั้นระบบที่ถนัดในช่วง Swing trade นะครับ จะแพ้ช่วงมีเทรนด์ที่เราเทรดเนี่ยครับเป็นช่วง Swing trade เป็นระบบ Swing trade นะครับ ช่วงมีเทรนด์นะครับเราก็จะงดเทรด งดเทรดได้ด้วยอะไรครับ ใช้ ADX เนี่ยแหละครับในการกรองว่าช่วงนี้มันมีเทรนด์เพราะฉะนั้นเราจะไม่เทรดเห็นปะถ้าเกิดว่าเราเทรดไปนะครับโดยไม่ใช้ ADX filter ตามที่ผมสอนรับรองพังแน่นอนนะครับโดน stop loss หรือลากยาวเลย แล้วถ้าใครไม่มี SL ด้วยนะครับรับรองพอร์ตแตกแน่นอน แต่ถ้าใช้ ADX filter นะครับในคลิปนี้ตามที่ผมสอนปัญหานี้จะไม่เกิดหรือเกิดก็น้อยมากๆนะครับได้ stat ได้ผลกำไรตามที่ทำการ test ตอนช่วงต้นคลิปเลย ตัวอย่างในช่วงขาลงนะครับ ตรงกันข้ามกับขาขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้น step แรกนะครับของขาลงนะครับหรือว่าเทรดขา sell เนี่ยจะต้องมีการเบรกของแท่งเทียนนะครับขึ้นไปเบรกปิดเหนือ bollinger bands บนนะครับแบบนี้นะอันนี้คือ step ที่ 1 ละเพราะฉะนั้น step ที่ 1 เกิดขึ้นแล้วนะในกรณีที่เราจะเทรดขา sell นะครับดังนั้นเราจะต้องเช็คในเรื่องของ adx filter ด้วยนะครับ adx filter ว่าแท่งเทียนแท่งนี้นะครับมันต่ำกว่า 30 ไหมแท่งเทียนแท่งนี้อยู่ที่ 16 นะฮะถ้าเช็คให้ชัวร์นะครับแท่งที่เราจะทำการเข้าออเดอร์นะครับหรือแท่งที่มันมีการปิดต่ำกว่าตัว bollinger bands นะครับตัวเนี้ยนะครับแท่งแดงด้วยเนี่ยจะต้อง ใช้ adx Filter กรองด้วยจะดีมากๆนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามันอยู่ที่ 18 นะครับ adx Filter เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆสามารถเทรดได้นะ เพราะเราไม่ได้อยู่ในช่วงที่มันมีเทรนด์นั่นเองนะครับ อยู่ในช่วง sideway เนี่ยโอกาสที่เราจะเล่น swing trade แล้วเราได้กำไรเนี่ยสูงมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เปิด sell ได้เลยนะครับ ตามที่เคยสอนไว้นะ SL วางไว้ที่ swing high ด้านบนนะฮะ RR 1.5 เท่า ตรงนี้ก็ปิดจบเรียบร้อย ทันไหมเอ่ยในขณะที่เพื่อนๆเห็นว่าปิดจบตรงนี้ไปถูกไหมฮะเดี๋ยวผมเอาภาพช้าให้ดูนะครับ ย้อนภาพช้านิดนึงตรงนี้ปิดจบแล้วนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตคืออะไรครับ ตัวราคาแท่งเทียนนะครับ ก็มาเบรกตัว bollinger band ล่างด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องนับ step ที่ 1 อีกครั้งหนึ่งถูกไหมนับ step ที่1นะครับ break bollinger band ล่างนะครับ เตรียม buy ดู adx filter ก่อนนะครับ เช็คว่าเราอยู่ในช่วงที่ได้เปรียบหรือเปล่าในช่วงของ sideway ไหม adx อยู่ที่ 20.91 นะครับ ต่ำกว่า 30 แบบนี้มีลุ้นนะครับ ลุ้นแท่งเทียนที่มันมีการเบรกกลับเข้ามานะครับ แล้วปิดเป็นแท่งเขียวนะ แล้วปิดได้เหนือกว่าตัว lower band นะครับ ก็คือแท่งเทียนแท่งนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะเปิด buy ได้เลยนะฮะ อันนี้แยกกันแล้วนะครับ ไม้ sell ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะ แท่งเทียนแท่งแดงตรงนี้นะครับ แต่ว่า ADX มันบอกว่าอยู่ในช่วงของ sideway นะครับ เรามีโอกาสจะได้กำไร swing trade อีก แล้วมันมาเข้า gap ของเรานะครับ หรือว่าเข้าเงื่อนไขของเรา เราก็ลองใส่อีกสัก1ออเดอร์นะฮะ 1.5 เท่า ตรงนี้ก็ทำกำไรก่อนนะครับ ที่มันจะลงมานะ อันนี้ TP ก่อน ทันไหมไม่ยากเลยนะครับแล้วพอช่วงนี้ตลาดมันมีเทรนด์แล้วนะครับ เราก็จะปล่อยว่างละ เราก็จะไม่ได้เทรดละ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จในการเทรดไม่ได้เทรดได้ทุกช่วงเวลานะครับ อยู่ที่เรารู้จังหวะหรือเปล่านะครับ ดูไวๆตรงนี้นะครับ ผมก็เห็นอีก เนี่ย break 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 แบบนี้ เห็นไหมฮะเบรกด้านบน แล้วอะไรครับ adx filter เป็นไง 13 12 13 นะครับ แบบนี้ไม่มีเทรนเลยนะครับ อยู่ในช่วง swing trade ได้เปรียบนะครับ แล้วมันก็มีแท่งแดงตรงนี้ เห็นปะปิดได้ต่ำกว่าลงมาเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะ sell ลงมานะ SL วางไว้ข้างบน เนี่ย RR นะครับ1ต่อ4ได้เลยนะ แต่ว่าผม optimization มาให้อยู่ที่ 1.5 เท่านะครับ ถ้าเพื่อนๆจะไปต่อยอดก็สามารถทำได้นะครับ ลองไป optimization กันให้ดีนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะ get นะครับ เนี่ย ตรงนี้ผมเห็นตัวอย่างที่ได้กำไรเยอะมากนะฮะ เนี่ย ตรงนี้เหมือนกัน break band ล่าง แล้ว ADX มาฮะ 26 นะครับ และแท่งนี้เขียวปิดกลับมา เห็นปะ ADX ก็ 26.12 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เข้า buy ได้อีกก็ TP ไปนะครับ ตรงนี้ เห็นปะเนี่ยช่วง swing trade ได้เปรียบ อยากให้เพื่อนๆไปทบทวนให้ดีนะครับ EP นี้กำไรเหนาะๆเลยนะครับ 600% ใน 2 ปีนะครับ ผมทำการทดสอบทดลอง แล้วก็มีจุดนะครับแจ้งเตือนนะครับ การใช้ adx filter เนี่ยช่วยเพื่อนๆได้เยอะมากๆนะ แต่มันจะช่วยเพื่อนๆไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้นำไปทดสอบทดลองต่อนะครับ ก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนแล้วนะฮะ และถ้าได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาแชร์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการให้ผมนำเทคนิคนะครับ หรือว่าตัว indicator ตัวไหนนะครับ มาจอยมาแจมนะครับในสินค้าไหน ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเทรด Forex นะครับ สามารถแอดไลน์ sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสูงสุด ใครที่ดูแล้วยังงงๆอยู่นะครับ แนะนำให้ดูทวนซ้ำเรื่อยๆนะครับ ติดอะไรสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE แอดได้ตลอดสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าสนุกแน่นอนนะครับ ระบบดีๆมีอีกเพียบเลย สวัสดีครับ